จริงๆแล้ว ไอ พี หกสิบเจ็ด นั่นก็คือ สวัสดีครับ จูเนียร์จาก ไอ ที บี Plus นะครับผมจากคลิปที่แล้วนะครับผมที่เราทำการทดสอบฟีเจอร์ ไอ พี หกสิบเจ็ด ว่าสามารถกันน้ำได้ดีขนาดไหน วันนี้เรามาทำความรู้จักกันดีกว่าครับผมว่าจริงๆแล้ว ไอ พี หกสิบเจ็ด คืออะไรกันแน่ ไปชมกันเลยครับ ไอ พี หกสิบเจ็ด ครับผมเป็นมาตรฐานกันน้ำกันฝุ่นที่กำหนดโดยองค์กร ไอ อี ซี นะครับผมหรือย่อมาจาก International Electrotechnical Commission ครับผมเพื่อระบุระดับการป้องกันของอุปกรณ์ไฟฟ้าต่อฝุ่นและของเหลวครับ และรู้ไหมครับผมว่า ไอ พี หกสิบเจ็ด เนี่ยมีความหมายทุกตัวอักษรเลยนะครับผมอย่าง ไอ พี ครับผมย่อมาจาก Ingress Protection ครับผมหมายถึงการป้องกันสิ่งแปลกปลอมครับส่วนเลขตัวแรกนะครับผมก็คือเลข หก นั้นหมายความว่าป้องกันฝุ่นได้ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ครับผมจะไม่มีฝุ่นเข้าไปในตัวอุปกรณ์เลยครับและเลขตัวสุดท้ายครับผมคือเลข เจ็ด หมายความว่าสามารถกันน้ำลึกได้สูงสุด หนึ่ง เมตรครับผมและสามารถกันได้นานถึง สามสิบ นาที โดยที่ไม่มีน้ำเข้าไปในตัวอุปกรณ์เลยครับ และเป็นยังไงกันบ้างครับผมสำหรับความรู้ในวันนี้หากชอบถูกใจนะครับผมสามารถกดติดตามไว้ตรงนี้ได้เลยครับผมและถ้าใครอยากจะติดกล้องวงจรปิดสามารถทักมาหาพวกเราได้ที่ ไอ ที บี Plus ที่ขึ้นตรงนี้เลยครับ แล้วเจอกันคลิปต่อไปครับ สวัสดีครับ